พยายามหาขนมที่มันสามารถทุกคนสามารถกินได้ทุกเทศกาล เพราะพี่มั่นใจว่าไม่มีใครกินครัวซองทุกวัน แล้วพี่ก็มั่นใจว่าไม่มีใครกินวุ้นทุกวันเช่นกัน แต่พี่ต้องทำยังไงให้วุ้นของพี่ยังขายได้ เพราะฉะนั้นพี่เลยพยายามปรับรูปแบบขนมมาให้มันเป็นในรูปแบบของเทศกาล เทศกาลเดียวที่มันมีตลอดเลยทั้งปีก็คือวันเกิด โคตรยาก มีความยากตลอดเวลาในชีวิตที่พี่ดำเนินมาอยู่แล้ว พอมาถึงตรงนี้มันก็แค่เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ยากในชีวิต เพิ่มขึ้นมาหนึ่งโจทย์แต่ว่าวันนี้รายรับอะเราไม่ได้ทำให้คนอื่นนะ วันนี้ทั้งหมดคือเราทำให้ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือมันต้องให้ตัวเลขเป็นตัวบอกคุณ ไม่ใช่ให้ความรู้สึกหรืออารมณ์เป็นตัวบอก ดูตัวเลขเองแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุดแผนก็ต้องลองมาดูว่ามันจะต้องใช้เวลาปรับไปมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าการวางแผนคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็พลังใจในการทำธุรกิจต้องสู้ สวัสดีค่ะ จูนนะคะฤชนกเรืองกิจรัตนกุล เจ้าของร้าน Season House Cafe ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าปีที่สี่ ในเดือนสิงหาคมกำลังจะครบ สี่ ปีของร้าน Season House ค่ะ ก็กลัวนะ เพราะว่าเดินสายพนักงานประจำที่มันมั่นคงมาตลอดระยะเวลาแบบเกือบ สิบห้าสิบหก ปีเลยอะบริษัทที่เราทำงานล่าสุดเนี่ยเขาปิดตัวลง แต่ว่าก็พอลองคุยกับน้อง คือด้วยความที่น้องเรามีออนไลน์อยู่แล้ววุ้นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วเขาก็ทำมาประมาณสักแบบ สองสาม ปีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เราก็เลยมีโอกาสได้ลองคุยกันว่าเอออยากจะต่อยอดหรือพัฒนาตรงนี้ไหม ถ้าเราจะต่อยอดเราจะต่อยอดไปในรูปแบบไหนยังไง เราก็จะมีการได้คุยกันในเรื่องของรายรับเป็นยังไงช่วงไหนมันเป็นแบบไหน แล้วเราค่อนข้างมั่นใจใน product ของเราอยู่แล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าต้องลองลุยดูสักตั้ง เพียงแต่ว่าก่อนที่จะทำอ่ะมันก็ต้องแบบมานั่งคิดก่อน คือพี่ค่อนข้างจะเป็นคนแบบ concern ในเรื่องของตัวเลข เรื่องการเงิน เรื่องแบบว่าต้นทุนผลลัพธ์รายรับอะไรยังไงแบบไหน เพราะจากนี้มันจะไม่ได้เป็นรายรับที่เราได้แบบเป็นประจำมั่นคงทุกๆเดือนแล้วอะรายรับต่อจากนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดละ ก็เลยเริ่มต้นที่ร้านคาเฟ่เป็นชื่อร้าน Season House โดยคอนเซปต์เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการที่มีการเปลี่ยนทุกๆเปลี่ยน prop ในร้านทุกๆฤดู อันดับแรกเลยคือเรื่องเงิน <laughs> ใช่ คือจริงๆแล้วพี่ก็ต้องมานั่งกางก่อนเลยว่าแบบเงินเก็บมีเท่าไหร่ ต้องใช้เท่าไหร่ในการลงทุน แล้วก็มันจะต้องมีเงินที่กักไว้อีกส่วน เพื่อแบบเป็นเงินสำรองอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนเราเราบัญชีอะเนาะ เราก็ไม่มั่นใจว่าแบบถ้าสมมติว่ามันทำออกมาแล้วแล้วมันไม่ success อะเงินเราจะหายไปประมาณเท่าไหร่ เงินที่เราหายไปสำรองกับธุรกิจเนี้ยเท่าไหร่ที่เรารับได้ พี่ก็จะมานั่ง manage วางแผนของเรื่องการเงินล้วนๆ วันเริ่มเหรอ เอาตอนแรกเลยนะ จริงๆแล้ว location ตรงนี้จะยังไม่ใช่ location ของที่ร้าน location หลักที่เราเลือกอะคือ location ที่อยู่ตรงแถวเยาวราช เงินก้อนแรกที่ลงทุนไปเลยก็คือเงินหกหลักเหมือนกัน หกหลักในการเซ้งร้าน แล้วก็ความ peak ก็มาถึงในจุด เพราะว่าพอพี่เซ้งร้านปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอกว่าพี่ plan ที่จะเตรียมมีน้อง ปึ้งพอเราเริ่มต้นตัดสินใจ sign contract เลือก location เลยเรียบร้อยหมดละ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเริ่ม decorate แล้วก็ renovate ร้าน พี่ก็ท้อง พอท้องตอนนั้นเรายังไม่คิดอะไรมาก เราคิดว่าลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดของเราที่มาพร้อมกับธุรกิจที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ พี่ต้องคอยเดินดูงาน แล้วก็เดินดูแบบช่างผู้รับเหมาเดินขึ้นเดินลงสามชั้นมีอยู่หนึ่งวันเลือดไหล พี่ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกกับพี่ว่าด้วยภาวะของร่างกายที่ยังไม่พร้อมมากอยู่แล้ว พร้อมกับตอนนี้มันมีน้อง แล้วก็ในหน้างานอ่ะมันทุกอย่างมันสวนทางกันหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ตอนนี้คุณต้องเลือกหนึ่งอย่างทำให้พี่ต้องตัดสินใจทิ้งร้านที่เซ้งไป ก็ได้เวลากางบัญชีอีกรอบหนึ่งว่า <laughs> ถ้าลงทุนตรงนี้ต้องใช้เท่าไหร่ยังไง แล้วเงินสำรองจะไปต่อแบบไหนยังไง เพราะตอนนี้มันหายไปแล้ว เกือบครึ่งล้าน ถ้าตรงนี้เนี่ยรวมตกแต่งทั้งหมดแล้วเนี่ยคือเจ็ดหลัก เพราะว่าด้วยเครื่องกาแฟอันเป็น signature ของร้านเนี่ยมันก็ประมาณ <laughs> ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะเริ่มทำอ่ะได้ลองเราก็มาลองลองคิดดูแล้วว่ามันแบบคุ้มค่าคุ้มส่วนตรงไหน เราต้องได้เงินเงินทุนคืนเท่าไหร่ในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ข้อดีหนึ่งอย่างของเราคือเราจบบัญชี เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องการคำนวณตัวเลขเรื่องอะไรแบบนี้มันเป็นหนึ่งอย่างที่ช่วยเราได้ เราก็จะมีเงินเก็บประกันกับประกันออมทรัพย์ พี่จะพยายามแบ่งเงินที่เราจะไปช้อปปิ้งหรือทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเพื่อเอามาใช้ลงทุนกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เหมือนเงินลืมไปเลย เราก็รู้สึกว่าเออเงินตรงนี้เราเอามาใช้ประโยชน์ต่อ เพราะในเป้าหมายในการเก็บของเราตอนนั้นน่ะก็คือเป้าหมายจากการที่เราเอาเงินที่เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งไม่ได้ไปเที่ยว เพื่อมาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน แล้วมันเกิดได้ใช้จริง ๆ เราก็เลยเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยแหละมาลองลงทุนแล้วก็ลองใช้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เจ็บหนัก พี่ก็จะแบ่งไว้ว่าเงินที่จะเอามาลงทุนตรงนี้ได้เนี่ยก็คือประมาณ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่เราต้องมี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสำรองธุรกิจ ไม่ให้เกินกว่านี้แล้ว ถ้ามันต้องกินความกินอะไรไปมากกว่านี้ พี่ก็จะรู้สึกว่าเราดึงดันในสิ่งที่มันไม่ success ละ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เรามีอยู่ เงินเก็บที่เรามีอยู่ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บไว้สำรองในชีวิตของตัวเอง ก็คือเราเรียกประชุมคุยกับน้องๆเลยว่าขนมที่เราจะขายหน้าร้านอ่ะเราจะทำเองทั้งหมดไหมหรือว่าเราจะมีการรับเข้ามาหรือว่าเราจะเป็นแบบไหนเราก็มีการคุยกันว่าโอเคเราจะโตไปด้วยกันไหมเราจะทำ Season House ให้โตไปในรูปแบบไหนยังไงก็จะมีแผนกน้องที่ดูแลขนมแล้วก็มีแผนกน้องเขยที่จะดูแลในเรื่องของกาแฟทั้งหมดวางคนเสร็จแล้วพี่ก็มาวางเงิน ว่าพี่จะต้องใช้ระยะเวลา ที่ร้านมันต้องอยู่ด้วยตัวเองกี่เดือนก็จะมานั่งคำนวณเลยว่าคิดว่าร้านมันต้องอยู่ด้วยตัวเองเท่าไหร่โดยเอาประสบการณ์ออนไลน์จากที่น้องสาวเคยมีมาประกอบใช้กับการที่เราลองเปิดขายหน้าร้านเราจริงๆในช่วง สองสาม เดือนแรก คืออย่างของพี่จูนอะชัดเจนมาตั้งแต่ต้นคือเราอยากมีร้านที่ให้ลูกค้าสามารถมานั่งเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปได้ขนมอร่อยนี่คือคอนเซปต์หลักชัดเจนแต่เป้าหมายหลักอะพี่จูนเริ่มต้นจากขนมออนไลน์แล้วพี่จูนก็มั่นใจในขนมของเราโชคดีที่เราทำการบ้านใน part ก่อนที่เราจะมาจัดตอนที่เราจะมาเปิดธุรกิจว่าเราจะขายขนมอะไรดีพยายามหาขนมที่มันสามารถทุกคนสามารถกินได้ทุกเทศกาลเพราะพี่มั่นใจว่าไม่มีใครกินครัวซองทุกวันแล้วพี่ก็มั่นใจว่าไม่มีใครกินวุ้นทุกวันเช่นกันแต่พี่ต้องทำยังไงให้วุ้นของพี่ยังขายได้เพราะฉะนั้นพี่เลยพยายามปรับรูปแบบขนมมาให้มันเป็นในรูปแบบของเทศกาลเทศกาลเดียวที่มันมีตลอดเลยทั้งปีก็คือวันเกิดเพราะฉะนั้นพี่จูนก็เลยปรับรูปแบบวุ้นไปในรูปแบบของเค้กวันเกิดและนี่แหละคือคอนเซปต์หลักของร้านคือพี่อยากจะทำให้เพราะฉะนั้นก็เลยปรับมาว่า Season House ก็คือจะเป็นร้านคาเฟ่ที่ขายเค้กวุ้นที่ทุกคนจะนึกถึงเวลาเป็นวันเกิดแล้วก็พี่ plan ไปอีกหนึ่ง step ว่าพี่อยากจะส่งขนมเข้าองค์กรใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีก step ที่ตั้งใจจะทำต่อไป โคตรยาก โคตรยากแต่ถามว่าคือโดยปกติเราทำงานทุกที่อ่ะด้วยตำแหน่งที่เราเคยอยู่พนักงานประจำมาตลอดพี่เป็นเซลล์ไงพี่ก็จะรู้สึกว่ามันมี target ในหัวมันมีความยากตลอดเวลาในชีวิตที่พี่ดำเนินมาอยู่แล้วพอมาถึงตรงนี้มันก็แค่เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ยากในชีวิตเพิ่มขึ้นมาหนึ่งโจทย์แต่ว่าวันนี้รายรับอะเราไม่ได้ทำให้คนอื่นนะวันนี้ทั้งหมดคือเราทำให้ตัวเราเองมันก็เลยมีความแบบพยายามขึ้นมาอีกประมาณสักร้อย step จากร้อยหนึ่งที่เราเคยเคยทุ่มเทให้กับพนักงานประจำก็เป็นสองร้อยสำหรับธุรกิจของตัวเองคือสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าการทำธุรกิจสิ่งสำคัญที่สุดมันคือพลังใจแล้วก็ mindset พร้อมกับการวางแผนที่ดีด้วยนะ คืองั้นยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆง่ายๆเพราะว่าพี่เองก็ไม่เคยมีธุรกิจมาก่อนเลยในชีวิตแล้วก่อนที่จะตัดสินใจทำต้องลองดูก่อนว่าเงินเท่าไหร่ที่เราคิดว่ามันประคองชีวิตเราไหวแล้วเราตัดจบได้ถ้าสมมติว่ามันไม่ success เท่านี้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่กระทบกับชีวิตเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนที่ดีคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เวลาที่มันไม่เป็นไปตามแผนนั้นนะเราต้องมีแบบแผนสำรองแล้วเราต้องมีกำลังใจแล้วก็ mindset ที่มันจะต้องสู้ต่อแต่ต้องไม่ดิ้นรนสู้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ success แต่เรายังเอา emotional emotion ของเราใส่เข้าไปรู้สึกว่าขายได้ดีวะเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันขายไม่ได้เราก็ไม่ดึงดันที่จะรู้สึกว่าต้องมีแล้วเอาเงินไปจมกับตรงนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือมันต้องให้ตัวเลขเป็นตัวบอกคุณไม่ใช่ให้ความรู้สึกหรืออารมณ์เป็นตัวบอกเราต้องดูตัวเลขเราต้องเป็นคนดูเงินเราต้องเป็นคนดูรายรับรายจ่ายดูตัวเลขเองแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุดแผนก็ต้องลองมาดูว่ามันจะต้องใช้เวลาปรับไปมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าการวางแผนคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็พลังใจในการทำธุรกิจต้องสู้ ก็สำหรับใครที่อยากเปิดร้านกาแฟนะคะ หรือว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จริงๆแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คือมันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการวางแผนให้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็สม่ำเสมอตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินธุรกิจของเราเองนะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครอะค่ะที่ยังไม่เคยมีการวางแผนทางด้านการเงินมาก่อน ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะตอนนี้ทางธนาคารออมสินนะคะเขามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Coach Aom และแอปนี้นะคะจะเป็นเสมือนตัวช่วยการออมนะคะ ให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้แล้วเขาก็ยังมีตัวประเมินนะคะ ความเสี่ยงในรูปแบบการออมต่างๆ ให้เราได้ศึกษาด้วย เราไม่ต้องเสียเวลานะคะ เดินทางไปที่สาขาหรือธนาคาร เพราะว่าเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Coach Aom นี้นะผ่าน App Store ได้ โดยแอปพลิเคชันมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เนาะลองศึกษาขั้นตอนกันดูนะคะ เพราะการออมนะคะคือจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ความยั่งยืนในอนาคตที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ